พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูวิสารธรรมธร เจ้าคณะอำเภอเชียงแสน ท่านประกรณ์ สุริสุวรรณ นายอำเภอเชียงแสน ท่านพิสัน จันทร์ศิลป์ ถึงผู้เข้าร่วมในการประชุมเสวนากลุ่มย่อย มีทั้งพิพิธภัณฑ์ สำนักงานท่องเที่ยวอำเภอเชียงแสน เจ้าอาวาสวัดสบกก ตลอดจนเจ้าอาวาสวัดเจดีย์หลวง ผู้ทรงคุณวุฒิ พระมหาเถระ เรื่องของการทำโลโก้ สัญลักษณ์ของเมืองเชียงแสน การทำตุงล้านนา การทำแลนด์มาร์คไว้ถ่ายรูป ตลอดจนถึง ไว้อนุเคราะห์แก่ศรัทธาญาติโยมที่อยากจะดูแล และที่สำคัญอยากที่จะส่งเสริมพัฒนามัคคุเทศก์น้อย หรือว่าเวลาเป็นมงคล เกล้าในนามของหัวหน้าแผนงานวิจัย
ท่านประกรณ์ สุริวรรณ นายอำเภอเชียงแสน ได้รับเต็มๆ ก็คืออำเภอเชียงแสน
ก็เห็นว่าการศึกษานั้นจะต้องมาพัฒนา พัฒนาคน พัฒนาสถานที่ ก็เลยมุ่งมาที่อำเภอเชียงแสน ถือว่า
ตี้จริงใค่อู้กำยองแหมซ้ำ เพราะว่าข้อยเป๋นคนยองนี่นะครับ แต่กั๋วอู้บ่ฮู้เรื่องนะ ขออู้กำเมืองนะครับเนาะ ภาษาไทยได้ก่อ หรือว่าภาษาเมืองเนาะ เพราะผมลักซุบซาบกับท่านพระครูเจ้าคณะอำเภอบอกว่าเกิน 60% หรือ 70% ในนี้ฟังคำเมืองถอกนะฮะ เพราะฉะนั้นก็จะขออนุญาตนะครับว่าเฮาอู้กำเมืองกั๋นดีกว่า เพราะว่าจากแน่นใจ๋นะครับ ผมรู้สึกมันเหมือนกับธรรมะจัดสรร ก๋านเสวนาวันนี้นะ เพราะว่าน้องตี้เป๋นเจ้าหน้าตี้ฝ่ายกลุ่มพิธีศพตี้ได้รับพระราชทาน น้องเอกนะฮะ น้องเอกบอยนะฮะ ก็ถามผมเมื่อ 2-3 วันก่อนว่า อันจะมีเสวนาวิจัยเนี่ย เรื่องท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์เนี่ยนะฮะ ที่วัดพระธาตุผาเงาเชียงแสนนะครับ ผมก็นั่งในรถมา เขาบอกว่าวันไหน เป็นวันเสาร์นะครับ พี่ว่า ก็วันเสาร์แล้วยังไง ท่านไปได้ก่อ ผมว่าไปได้แน่นอน ไว้นะฮะ ได้แน่นอน เพราะว่าผมจะต้องมากราบมุทิตาสักการะพระเดชพระคุณ เนื่องจากว่าเมื่อวันที่ 15 วันอายุวัฒนมงคลเนี่ย ผมติดประชุมสาม